การบาดเจ็บของนักเตะนั้นเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้กันเลยนะครับ และเป็นสิ่งที่ทุกคนก็อยากจะหลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นครับ เราก็ได้แต่ทำใจและก็มุ่งมั่นว่าจะต้องกลับมาให้ได้ เราได้เห็นอาการบาดเจ็บของฮาร์วี่ เอลเลียตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับที่ข้อเท้าหลุดเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะต้องพักยาว และอนาคตก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าเจ้าหลูดาวรุ่งคนนี้จะเป็นอย่างไรครับ เพราะกำลังมาได้ดีเลยทีเดียว เพราะอาการบาดเจ็บนะครับมันทำลายอาชีพนักฟุตบอลมาแล้วมากมาย แต่มันก็มีเช่นเดียวกันครับกับนักเตะที่แม้ว่าจะพักไปหลายเดือนจากการบาดเจ็บที่อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเลิกเล่น แต่ว่าสุดท้ายพวกเขากลับมาเล่นได้อย่างเยี่ยมยอดว่าแล้วนะครับจะมีใครบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel เดอะนัทซัดหมดแม็กซ์กันด้วยนะครับ คนที่หนึ่งเฮนริก ลาร์สัน ตำนานกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับโด่งดังมาในยุค เก้าสิบ ครับในฐานะตัวรุกสุดจี๊ดพร้อมผมทรง dreadlock นะครับอันสุดเท่เลยนะฮะโดยเขาเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมชาติสวีเดนมาโดยในขณะที่เจ้าตัวนะครับกำลังอนาคตสดใสตัวของลาสันนะครับย้ายจากเฟเยนูร์ดมากลาสโกเซลติกกลับต้องเจออาการบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับเมื่อเขาขาหักในเกมยูฟ่าคัพที่พบกับโอลิมปิกลียงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และก็ต้องพักยาวไปเกือบปีเลย ซึ่งใครเห็นนะครับก็คิดว่าเฮนริกลาสันเนี่ยน่าจะหมดอนาคตแล้ว แต่ว่ามันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ ลาสันฟื้นฟูร่างกายกลับมานะครับแถมฟอร์มเด็ดดวงยิ่งกว่าเดิมอีก พอหายเจ็บกลับมาในซีซั่นถัดไปครับ ลาสันกลายเป็นดาวยิงโคตรโหดประจำลีกยุโรปครับ โดยการยิงรวมทุกรายการไป ห้าสิบสาม ประตู และคว้ารางวัลรองเท้าทองคำยุโรปซึ่งเขานะครับคือนักเตะจากลีกสกอตแลนด์คนล่าสุดที่ได้รางวัลนี้ และจากนั้นก็ไปประสบความสำเร็จกับทั้งบาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลสวีเดนเลยทีเดียว โดยสถิติตลอดอาชีพนะครับ ลาสันยิงเหมือนไม่เคยเจ็บครับ โดยเขายิงไปถึง ห้าร้อย กว่าประตูตลอดอาชีพเลยทีเดียวครับ คนที่สอง รุดฟาน นิสเตลรอย ฟาน นิสเตลรอยครับคือตำนานดาวยิงของวงการฟุตบอลฮอลแลนด์ ตอนเขาขึ้นมาอยู่กับ พี เอส วี นะครับหลายทีมก็ต้องการตัวเขาแล้วครับเพราะว่ายิงประตูกระจุยกระจายและทีนี้นะครับก็ตกลงมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ดันตรวจร่างกายไม่ผ่านเมื่อปี สองพัน แถมเจ็บซ้ำไปอีกนะครับหลังจากนั้นไม่นานพักไปร่วมปีครับนั่นทำให้ใครๆคิดว่ารุดเนี่ยน่าจะหมดอนาคตแล้ว แต่ว่าในช่วงขวบปีที่บาดเจ็บครับฟาน นิสเตลรอยนั้นฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้อย่างน่าทึ่งนะครับและแมนยูก็ยังรอเขาสุดท้ายแมนยูกับฟาน นิสเตลรอยก็ได้ลงเอยกันในที่สุด ซึ่งฟาน นิสเตลรอยครับแทบไม่มีอาการบาดเจ็บเหลืออยู่เลยนะครับนับตั้งแต่ที่กลับมาลงสนามแทบทำให้เราไม่รู้สึกเลยว่าเขาเจ็บมาก่อนฟาน นิสเตลรอยยิงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูในการเล่นให้กับทีมปีศาจแดง ห้า ซีซั่นครับพร้อมคว้าทั้งดาวซันโวแชมป์พรีเมียร์ลีกนักเตะยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ ก็กวาดมาหมดนะครับเช่นเดียวกับตอนที่ไปเรอัลมาดริดนะครับก็ได้ทั้งดาวซันโวลาลีกาแชมป์ลาลีกามาครองได้อีกต่างหากส่วนกับทีมชาติฮอลแลนด์นะครับฟาน นิสเตลรอยเขาก็กลายเป็นตัวจริงขึ้นมาแทนที่ของแพทริกไคลเวิร์ตและก็เป็นสุดยอดดาวยิงแห่งยุคจนคนแทบจะลืมไปแล้วว่าเขาเคยบาดเจ็บหนักมาก่อนครับคนที่สามโรนัลโด นี่คือสุดยอดตำนานดาวยิงของบราซิลครับได้ชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการลูกหนังตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับหรือที่เรียกกันว่าอิลเฟโนเมโนครับนี่คือเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ครับเช่นเดียวกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของฟีฟ่าก่อนที่เขาจะย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวระดับสถิติโลกครับแต่แล้วนะครับก็เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจของแฟนบอลนะครับเพราะว่าโรนัลโดนั้นบาดเจ็บหนักเข่าพังทั้งสองข้างโดยเฉพาะในรอบที่สองนะครับที่เขาเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาสดๆร้อนๆเลยครับสับขาหลอกอยู่ดีๆหลังจากนั้นลงสนามมาไม่ถึงสิบนาทีครับก็ต้องพักยาวร่วมปีเลยนะครับเพราะว่าฟุบลงไปชนิดที่ช็อกกันทั้งสนามเลยทีเดียวและก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกไหมเราจะได้เห็นเขาในสนามอีกหรือไม่แต่แล้วโรนัลโดก็สร้างความมหัศจรรย์ด้วยการกลับมาลงสนามและติดทีมชาติบราซิลไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ครับโดยเขาเป็นส่วนสำคัญช่วยให้บราซิลคว้าแชมป์โลกพ่วงด้วยคว้าตำแหน่งดาวซัลโวที่ยิงไป แปด ประตูด้วยกันและย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดครับกับเรอัลมาดริดนะครับแม้ว่าโรนัลโดจะไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเซนส์บอลระดับอัจฉริยะพรสวรรค์อันน่าเหลือเชื่อครับมันก็ยังทำให้เขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกแม้ว่าเข่าจะพังมาแล้วทั้งสองข้างก็ตามนะครับคนที่สี่ฟรานเชสโก ตอตติ ตอตตินั้นเป็นนักเตะตัวรุกที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเขามีลูกยิงที่เด็ดขาดมีการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมมีเซนส์บอลที่เหนือชั้นมีการมองเกมที่ลุ่มลึกและในช่วงฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก ครับตอตติต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บหนักที่บริเวณข้อเท้าและทำท่าว่าจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกในปีนั้นด้วยครับทั้งที่ก่อนเจ็บตอตติกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้แต่ว่าสุดท้ายนะครับมาเซโล ลิปปี้เนี่ยก็เลือกที่จะรอตอตติแม้ว่าจะไม่มีแมตช์เรียกความฟิตมากสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาก็เลือกจะพาตอตติไปที่เยอรมันและตอตติก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับมีส่วนช่วยทีมอาซูรี่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่สี่มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ครับลบเสียงวิจารณ์ทั้งหมดทั้งปวงเลยทีเดียวหลังจากฟุตบอลโลกครับตอตติกลับมาเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับผันตัวเองมาเล่นเป็นกองหน้าเต็มตัวแล้วก็ยิงประตูจนกลายเป็นดาวซัลโวยุโรปก็ทำมาแล้วนะครับและก็กลายเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของโรม่าและเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลอันดับสองของศึกกัลโช่เซเรียอาด้วยนะครับก็ราวกับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อนเลยทีเดียวครับคนที่ห้า ซลาตัน อิบราฮิโมวิช The God แห่งวงการฟุตบอลครับที่อาการบาดเจ็บและอายุก็ไม่สามารถทำให้ความเก่งกาจของเขาตกลงไปเลยครับอาการบาดเจ็บของซลาตันนะครับเกิดขึ้นตอนที่เขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นก็อายุ สามสิบห้า ปีแล้วแล้วก็ต้องเป็นการพักยาวไปเกือบปีเลยทีเดียวมันก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่าซลาตันเนี่ยน่าจะหมดแล้วเพราะว่าในซีซั่นก่อนหน้านะครับที่เขามาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ก็เลยโดนปล่อยให้กับ แอล เอ Galaxy ในประเทศสหรัฐอเมริกาไปในที่สุดซึ่งไอการตัดสินใจคราวนี้แหละครับแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนถึงกับเซ็งทีมรักของตัวเองเลยว่าทำไมไม่รออีกสักหน่อยครับเพราะว่าการไปที่ แอล เอ นั้นนะครับอิบราก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งครับยิงประตูได้อย่างถล่มทลายอยู่ที่นั่นสองปียิงไปห้าสิบสามประตูแต่ว่าการคืนฟอร์มในคราวนี้นะครับตอนแรกเนี่ยมันก็ยังมีบางคนที่ไม่ค่อยให้เครดิตเขามากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็คือการเล่นที่ลีกอเมริกาแล้วก็วัยแบบเขาเนี่ยเล่นในลีกระดับที่อเมริกามันก็น่าจะเหมาะแล้วนะครับ แต่แล้วนะครับเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการกลับมาที่ยุโรปอีกครั้ง ด้วยการกลับมาเล่นที่อิตาลีกับ เอ ซี มิลานต้นสังกัดเก่าของตัวเองครับ ปัจจุบันในวัยเฉียด สี่สิบ ปีนะครับสลาตันยังคงเป็นกองหน้าตัวความหวังของมิลานครับ เป็นดาวซัลโวของทีม และก็เป็นคนอายุที่เฉียด สี่สิบ ปีที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยทีเดียวครับ สถิติการถล่มประตูของเขายังยอดเยี่ยม และก็ยังเป็นกำลังสำคัญให้กับมิลานนะครับที่ปีนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวครับผม คนที่หก ซานติกาซอล่า ซานติกาซอล่านะครับคือนักเตะที่แฟนบอลรักมากๆนะครับกาซอล่าเป็นกองกลางที่มีเทคนิคยอดเยี่ยมเล่นได้ดีทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวา ความทุ่มเทของเขานะครับทำให้แฟนๆเนี่ยรักเขามาก แต่ว่าครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับกาซอล่าเกือบจะต้องเลิกเล่นอยู่แล้ว อย่าว่าแต่เล่นฟุตบอลเลยครับจะเดินไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแผลจากการผ่าตัดนะครับมีการติดเชื้อเกือบจะต้องตัดขา แต่ว่ากาซอล่าเนี่ยผ่านช่วงเวลานั้นมาได้แม้จะท้อแท้แม้ว่าจะสิ้นหวังนะครับแต่ว่ากาซอล่าก็ฮึดสู้กลับมาครับท่ามกลางกำลังใจล้นหลามนะครับจากแฟนบอลก่อนที่เขาจะกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในการย้ายจากอาร์เซนอลนะครับกลับไปลาลีกาให้กับบียาร์เรอัลเป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลาลีกาในตอนนั้นเลยทีเดียว และก็ปัจจุบันนะครับกาซอล่าคือเทพของลีกกาตาร์นะครับจากการเล่นให้กับอัลซาร์ที่ทั้งยิงทั้งจ่ายกลายเป็นโคตรบอลของลีกนี้เลยทีเดียวครับ ซึ่งเมื่อเรามองจากการที่ครั้งหนึ่งเนี่ยกาซอล่าเกือบจะเดินไม่ได้นะครับมาถึงตอนนี้ที่กาซอล่าได้กลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขอีกครั้งและทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมมันจึงเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างมากครับคนที่เจ็ดลุคชอ อันนี้ไม่ต้องมองไกลกันเลยครับสำหรับลุคชอนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยขาหักไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่พบกับ พี เอส วี นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยชอกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงกำลังขึ้นมาเลยครับแต่ว่าพอขาหักคราวนั้นเนี่ยชอก็กลายเป็นว่าเหมือนจะหมดอนาคตไปเพราะว่าไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับมาได้ชอนะครับต้องใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าอาการบาดเจ็บจะหายขาดนะครับแต่ว่าบาดแผลทางใจมันกลับไม่หายไปครับเขาต้องสู้เขาต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจนะครับแต่ว่าก็ไม่ยอมแพ้นะครับเพื่อที่จะกลับมาให้ได้อีกครั้งและตอนนี้นะครับชอทำได้สำเร็จนะครับเขากลายเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษเป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอายุตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดคนหนึ่งของวงการจากการที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายนะครับชอนะครับครบเครื่องทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับซึ่งถ้าหากว่ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆอย่าไปเจ็บซ้ำอีกนะครับเขาก็คงจะเป็นสุดยอดในตำแหน่งแบ็กซ้ายของวงการไปอีกหลายปีเลยทีเดียวครับคนที่แปดเฟอร์จิล ฟานไดค์ จริงๆถ้าเอเลียตจะมองตัวอย่างเจ็บหนักแต่กลับมาแกร่งนะครับไม่ต้องมองไกลเลยครับมองที่ลูกพี่เขาเลยนะฮะสำหรับนักเตะที่เจ็บหนักแล้วกลับมาแกร่งเพราะว่าลูกพี่ของเขาอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับปีก่อนนะครับจากจังหวะปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยเขาเจ็บยาวพักไปเกือบปีเลยนะครับในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตัน ซึ่งก็มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป๋ยาว เกมรับมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ แถมเกือบจะหลุดจากโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับฟานไดค์พักไปยาวเลยนะครับยูโรก็ไม่ได้ไปเล่นนะครับแต่ว่าพอเขาหายเจ็บกลับมาช่วยทีมแทบไม่มีอาการสนิมเกาะไม่ต้องเคาะสนิมอะไรให้มันมากความครับไม่มีเรื่องของอาการเลื้อสนามไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นครับยังกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังคงเป็นคนที่แนวรับลิเวอร์พูลแฟนๆลิเวอร์พูลเพื่อนร่วมทีมไว้ใจได้มากที่สุดนะครับและก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ทีมหงส์แดงเนี่ยมีผลงานติดลมบนในพรีเมียร์ลีกอยู่ในตอนนี้ครับซึ่งจากที่เราเห็นไปนะครับการเจ็บหนักก็ไม่ได้เป็นการหมดอนาคตของนักฟุตบอลเสมอไปนะครับหลายคนเจ็บหนักแล้วก็กลับมาแกร่งนะครับและเราก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ใครก็ตามที่มีอาการบาดเจ็บในตอนนี้นะครับก็ให้สามารถฟื้นกลับมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวงการไหนๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ